สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้น้องมีเหรียญนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ รุ่นหนุนทรัพย์มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ และมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็มารับชมกันพี่นะครับว่ามีรายการอะไรกันบ้างนะครับแต่พี่ๆท่านใดนะครับจะไม่มีพระปิดตาหนุนทรัพย์เอ้ยหลวงปู่บุญมานะครับ รุ่นหนุนทรัพย์นะครับนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่สวยงามนะครับที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้เรามารับชมกันครับ วันนี้มีให้กับ สามสิบ รายการครับ เดี๋ยวมารับชมรายการที่หนึ่งพร้อมๆกันฮะ รายการที่หนึ่งครับ เปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่เนื้อมหาชนวน ด้านหลังเป็นพญานาคครับ รายการนี้มหาชนวนลงยาแดงครับ สวยๆพี่นี่ฮะ นี่ฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบสี่ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะพี่จ๋านี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับนะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาฮะเป็นรายการที่สองครับ รายการที่สองพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาติน เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบสี่ด้านหลังสวยๆอย่างนี้พี่ รายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทครับ รายการที่สองฮะ คู่ละสี่ร้อยนะพี่จ๋านะ คู่ละสี่ร้อยนะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อ กระไหลทองครับ โอ้โห ลงยาหน้าหลังครับ เต็มสูบแบบนี้พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าศูนย์ครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่พี่รายการที่สี่ครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะอีกหนึ่งองค์พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบหกรวมกันได้เก้าครับนี่ฮะ รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับ รายการที่สี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่ห้าครับนะรายการที่ห้านี่ รายการที่ห้ากับรายการที่หกพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงิน และรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองครับ รายการที่ห้าที่หกนะครับ องค์นี้องค์ละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ผมให้คู่ละห้าร้อยพี่นะครับ รายการที่ห้ากับที่หกนะ ผมให้คู่ละห้าร้อยใบพี่นะครับนี่ฮะสวยๆพี่เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขห้าสิบหกกับหมายเลขหกสิบห้านะฮะสมกับเป็นคู่เลยพี่นะครับ รายการที่ห้าที่หกนะจ๊ะ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดพี่รายการนี้พลาดไม่ได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะฮะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นะครับ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าตอกโค้ดหัวเสือนะครับตอกโค้ดหัวเสือหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่อย่างนี้พลาดได้ไงฮะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบสามด้านหลังคมๆพี่นี่ครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยนะฮะแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทครับรายการที่เจ็ดครับนะ รายการที่แปดครับเน่ รายการที่เก้าเนี่ยแปดเก้า สิบนี่ฮะคู่นี้เอาไปเลยพี่นะครับชุดนี้เอาไปเลยครับนะรายการที่แปด เก้า สิบนะครับรายการนี้สวยๆครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ลงยาธงชาติครบเลยครบเซตเลยนะแต่ถ้าใครปิดชุดนี้ไปผมขอเพียงแค่หกร้อยบาทผมขอเพียงแค่หกร้อยบาทนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะฮะรายการที่แปด เก้า สิบครับนะแปด เก้า สิบรายการที่แปดเลข code number เก้าสิบสองรายการที่เก้าเลข code number ยี่สิบสองรายการที่สิบเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองครับรายการนี้ครบเซตเลยพี่นะรายการที่แปด เก้า สิบสวยๆเลยพี่นะทองเหลืองซาตินทองแดงซาตินอัปปาก้าซาตินลงยาธงชาติครับโอ้โหครบเลยนะพี่นะต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบสองครับพี่โอ้โหนะเป็นลงยาธงชาติเช่นเดียวกันครับรายการนี้ครับรายการที่สิบเอ็ดเลข code number หมายเลขห้าสิบสามรายการที่สิบสองเลข code number หมายเลขยี่สิบเก้ารายสองรายการนี้ก็สวยนะพี่จ๋ารายการนี้องค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะพี่สำหรับรายการไกลเงินไกลทองพ่นสายครับรายการนี้คุยพื้นเต็มสูบนะครับเป็นงานลงยาธงชาติองค์ละสามร้อยบาทคู่ผมให้ห้าร้อยครับผมปิดให้ครับ นะบอกเลยว่าวันนี้สวยนะสวยไม่แพ้รุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับ นี่ฮะมาดูกันต่อนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามรายการที่สิบสามกับรายการที่สิบสี่ครับนี่ สวยๆพี่เรียบกรอบพร้อมใช้งานครับรายการนี้เลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์กับเลข code number สิบสองรายการสองรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะเป็นคำสอนหลวงปู่บุญมาครับนี่ฮะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบสามกับรายการที่สิบสี่ครับลองเลือกดูพี่องค์นี้สิบสามองค์นี้สิบสี่นะพี่จ๋านะนี่สิบสามเลขโค้ดร้อยสิบสี่เลขโค้ดหมายเลขสิบสองครับนี่ฮะมาลุยกันต่อครับสำหรับรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับมาเป็นรายการเนื้อผิวลุ้งชุบไทเทหน้ากากองค์พระเพ้นเสมือนจริงเลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับรายการที่สิบห้ารายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับนะ ต่อมาฮะรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกพี่รายการนี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะนี่ฮะนี่ฮะเนื้อสัตตะโลหะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะเลข code number นะครับรายการนี้เนื้อสัตตะเลข code number หมายเลขสี่สิบหกรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทครับนะสีแดงสวยๆพี่นะครับรายการนี้นะรายการที่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้านะครับซาตินนะครับนะลงยาพญาเสือโคร่งคุยพื้นนะเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ด้านหลังคมๆอย่างนี้พี่รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนื้ออัลปาก้านะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับลงยาส้มพี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะพี่จ๋านะต่อมาฮะรายการถัดไปครับนะรายการนี้พี่รายการที่สิบเก้าพี่นะเนื้อมหาชนวนน้ำทองพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสามลงยาส้มพี่น้ำทองอลามอย่างนี้เลยพี่สวยๆเลยนะรายการนี้พี่นะ รายการที่สิบเก้านะครับนะสองร้อยยี่สิบบาทเช่นกันครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลนายเลขยี่สิบสองครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะพี่จ๋านะฮะสวยๆพี่นะฮะแบ็คโรเดียมลายเงินหรือเรียกว่าสองกษัตริย์ครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดพี่รายการนี้รายการท็อปเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการสามกษัตริย์พี่แบ็คโรเดียมเงินไอ้แบ็คโรเดียมทองนาคนะครับแบ็คโรเดียมทองนาคดูพี่ดูด้านหลังนะด้านหลังสวยๆอย่างนี้พี่พลาดได้ไงฮะเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบสองพี่รายการนี้แบ่งปันพี่พี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่พี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะจัดเต็มพี่นี่ครับรายการนี้นะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง รายการยี่สิบสองจะพลาดยังไงพี่ครับนี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงพี่ลงยาหน้าหลังด้วยเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้ารายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบสามพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินเหมือนกันพี่นะครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่พี่รายการยี่สิบสี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้ารายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับนะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทพี่นะรายการยี่สิบสี่นะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบห้านี่ครับรายการยี่สิบห้าพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับนี่ฮะเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ นี่ฮะสวยๆนะ นี่รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันองค์อยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับรายการที่ยี่สิบหกครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินพี่ลงยาหน้าหลังเลขคนเบอร์หมายเลขแปดสิบสองนะครับรายการยี่สิบหกนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับลงยาหน้าหลังนะพี่นะนี่ฮะต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสองลงยาขาวมุกนะครับหรือเรียกว่าไข่มุกแผ่งปลาจีนบุรีครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับนะรายการสุดท้ายแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่นะ นี่ฮะสวยๆกันเลยนะครับ นะรายการยี่สิบเจ็ดนะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่นะมาอัปเดตให้พี่น้องรับชมนะครับยี่สิบเจ็ดรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ